ทำอะไรอ่ะ
นั่งทำงานค่ะ เบื่อมากเลยอ่ะ ทุกคนเราหาอะไรทำกันดีกว่าปะ
เพราะว่าอะไรวันนี้หัวหน้าไม่เข้าใช่ปะ
ใช่ละ
เอาสิ
แต่ในหัวหน้าก็ไม่เข้าแล้วจ้ะ
เล่นอะไรกันคะ
เรามาเล่นเกมกันดีกว่า
ที่นั่งที่นั่งอยู่กับมึงที่ยืน
เกมอะไรเกมอะไร
เกมอ๋อ
อยู่นั่นคือใครคะ
โอ๊ย เกมอะไรนะหรอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า
คำถามแรก เราทำงานอยู่บริษัทอะไร
เอาใหม่หนึ่งสองสามเอาใหม่นะหนึ่งสองสามเริ่ม
เราทำงานอยู่บริษัทอะไร
ชัดดาว
กินข้าวเสร็จต้องทำอะไร
ล็อกดาวน์ อะไรอ่ะ
สาม ไฟไหม้ต้องเรียกใคร ไฟไหม้ต้องเรียกใคร
บ้วนปาก
จะเสียงดังทำไมอ่ะ
ถามข้อแล้วนะ
สถานที่ทำงานของรัฐบาล
จะเสียงดังทำไม
สถานที่ทำงานของรัฐบาล
บันไดบันได
นายกของไทยชื่ออะไร
ก็
นายก ของไทย นายกของไทย
ลุงตู่
ถูก
ผัวอีซิมชื่ออะไร
แป๊ก
มึง energy รวบเลยดิ
ประกาศปิดเมืองเรียกว่าอะไร
บำรุงหน้าด้วยมาเรมี อะไรอ่ะ
ผิดผิด
มาเรมีมาเรเรเรมี
อะไรเอาไว้ใช้เดินลงเดินขึ้นลง อะไรใช้ เดินขึ้นลง
บันได
ถูก
ตื่นเช้ามาทำอะไรเป็นอย่างแรก
จากต่อไป
ตื่นเช้ามาทำอะไรเป็นอย่างแรก
แปรงฟัน เหรอ
เหรอมันมี
อะไร
ดูคำตอบสิ
ขายของเสร็จเราต้อง
มันมี
รถดับเพลิง
ผิด หมดแล้วหมดแล้ว
จบ ครบแล้ว
จบแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ถูกเหรอ
เออถอดดูบ้างถอดดูบ้าง ถอดดูบ้างถอด
ถอด
อะไรอ่ะ
ถอดออก
ถอดดูบ้าง เมื่อกี้ถูกไปกี่ข้อวะ สามข้อปะ
ประมาณอืม
สามสามหรือสี่ข้อวะ
ประมาณ
กี่ข้อนะ
มึงไม่นับหรอ
เออไอ้เหี้ยไม่ได้นับด้วย สามหรือสี่ข้อไม่รู้ไม่ดูอีก
เอา
นายกของไทยชื่ออะไร
ก็
ลุงตู่
อะไรเอาไว้ใช้เดินลงเดินขึ้นลง
บันได
ผัวอีซิมชื่ออะไร
แป๊ก
เป็นที่อะไร
อันไหน left อันไหน right อ่ะ
ไหนก็ได้
อะไรก็ได้ลูก
อันไหนก็ได้เถียงไม่ออก แค่นี้ก็โจ๊กแล้ว
เอาทำไมเราใส่ถูกฝั่งไหน
ได้ยินเปล่าโฟกัส โฟกัส โฟกัสเนี่ยโฟกัส เฮ้ย
ได้ยินแล้วดับไปแล้ว
เขาเริ่มแล้วลูก
โฟกัส
เขาจะเริ่มแล้ว One two three let's go เฮ้เฮ้
กูฟังเพลงมึงไม่ได้ฟัง
One two three let's go
อาหารขึ้นชื่อเมืองไทย
ของเปรี้ยวของเปรี้ยว
เอาไป เอาไป
ง่วงนอนต้องกิน
ยาคุม
เป็นไตให้ลด
อะไรนะเอาอีกทีสิ
เป็นไตให้ลด
ไก่ย่าง
เป็นไตรถไก่ย่างเนี่ย
มาริโอกินอะไรถึงหัวโต
อะไรวะ
กินอะไรวะ
ตอบเลย
เห็ด
เฮ้ยโถ
ถูกเฉย
ไม่อยากท้องต้องกิน
อย่าคุณไม่ตอบไปแล้ว
น้ำตาล
เหี้ย มึงบ้าปะวะ
ป๊อปอายชอบกิน
ฮะ
ป๊อปอายชอบกิน
ผัก
ผัก
ขม
สอง
กันพักดีวิจิตรชอบเมนูอะไร
ฮะยาวจังวะ
พักดีวิจิตรชอบเมนูอะไร
อีกรอบดิ
กันพักดีวิจิตรชอบเมนูอะไร
สลิมเหรอ
ผิดผิด
I got a bad feeling about this.
อยากน้ำหวานต้องกินอะไร
ฮะ
อยากน้ำหวานต้องกินอะไร
ไก่ย่าง
ผิด
ถูกเหรอ
ไม่ถูก
ของหวานหลากสีเรียกว่า
อะไรอ่ะตอบซ้ำได้ป่ะ
ได้ได้หมดอ่ะ
กูว่านี่แน่นอนสลิมเหรอ
เฮ้ย โดนโดน
เป็นเบาหวานต้องลด เป็นเบาหวานต้องลด
อะไรวะ
ดอกตอบ
ของเปรี้ยว
เกิน เปรี้ยวลดไปเลยค่ะ
เปรี้ยวหวานของเปรี้ยว
ครบแล้ว
เรียบร้อย
ห้าสี่สามสองปั๊บจบแล้วครับ เล่นเกมสรุปคะแนนคู่โฟกัสกับซิมได้สามคะแนน คู่แบมกับพี่ดายได้สองสองสองคะแนน
สองสองสองเราแพ้เรา
แพ้ก็ดีใจได้ค่ะเพราะเราตั้งใจจะมาแพ้
แพ้ เฮ้ย
เราก็เลยดีใจ
แพ้ก็ต้องโดนทำโทษ
ทำอะไรสุดหล่อ
อันนี้ไม่ใช่มาดามเซ็กซี่ วิดพื้นคนละสิบที
แบมจะวิดแทนพี่สายหรือเปล่า
เออเออ
รู้ได้ไงอ่ะรู้
แบมเออ
แบบนี้
ได้ไงอ่ะว่าแบมเป็นพลทหารมาก่อนอ่ะ
เป็นอีดอก
แบมวิด
ให้อันนี้แทนได้บ้าปั่นจิ้งหรีดอ่ะ
ปั่นจิ้งหรีดก็ได้ปั่นจิ้งหรีดก็ได้มา
ปั่นจิ้งหรีดแล้วลุกขึ้นมาแดบด้วย
เออ
แดบยังไงวะ
แดบไงลุงแดบเอ
แดบไม่เป็นอ่ะได้ไหม
อ เออ
ได้ไม่เป็น แล้วไม่บอกกูแดบไม่เป็น
เออแบมทำแทนพี่ชายหน่อยนะพี่ชายขาไม่ค่อยดี
ปั่นจิ้งหรีดสิบแล้วกันเนาะคนละห้า
ยี่สิบ
โอ๊ย
สอง
สิบกูก็เวียนหัวแล้วอีดอก
เอามา
เออเร็วๆไปปั่น
แล้วก็เดินออกจากบ้านออกไปด้วย
มาเร็วๆรู้ว่าปั่นจิ้งหรีด
เดินเป็นเส้นตรงนะ
แดบกูแดบไม่เป็น
เออแล้วลุกขึ้นมาแดบนะลุกขึ้นมาแดบ
เหรอ
เร็ว
แบบว่าเงยหน้าขึ้นมาแล้วแดบเลยนะ
เออเงยหน้าใส่กล้องนะเออ
เลยเหรอขอสิบได้ปะ
ไม่ได้
ยี่สิบ
สิบ
อ๋อเหี้ย
เดี๋ยวเลี้ยงข้าวเดี๋ยวเลี้ยงข้าวเลย
ทำไงวะ
เออ
เออ
เออถูกแล้วถูก
เออเออ
ขนาดยังไง
หนูเรียนรอดอมาไม่ใช่หรอ
ผมไหมรักผมป่ะ
ไม่เรียนกูจบตั้งแต่ลูกเสือเลยอีดอก
ก้มลง
เขารู้เลยว่าเรียนหนังสือ
ไปถอยออกมาอีกดิเดี๋ยวหัวโขกเก้าอี้
เออไปเลยหนึ่ง
ไปเริ่ม
ไอ้แบมสู้ๆเอาก้มลงอีก
เริ่ม
หนึ่งโอ้ยหนึ่งก็เวียนหัวแล้วอะ
หนึ่ง เร็ว
สอง
สอง
เหนือ
กลับไปกับกดมันหมุน
สอง
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
ก้มลง
ไม่ไหวแล้วเหี้ย
เร็ว
ไม่ไหวแล้วว่า
สาม
เดี๋ยวมึงให้กูชนตู้แม่ โอ้ย
ยังไม่ครบเลย
มึงค่ะ
เร็วๆ เอาสิบทีสิบทีเอาสิบทีสิบทีหมุนเร็วๆ
เดี๋ยวก่อน
เพิ่งจะได้สามรอบเอง
ดิหมุนเร็วๆ ลุกขึ้นมาแดบก่อน
แล้วแบบ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาแดบเนี่ย เช็ดขึ้นมาแล้วก็แดบ เฮ้ยแต่เหมือนว่า
ฮะเฮ้ย
เหงื่อเหงื่อจะออกนะแบมที่หน้า
เหงื่อออกเห
บอก ยัง
เหงื่อออก
รอ
ไม่ออกเลย
เลยอ่ะเอ้ยเหงื่อ
อุ้ยหน้าไม่สดใสเลยอะสิ
อีกสักห้ารอบ
เออเนี่ยเหงื่อออกที่หน้า
เราต้องทำยังไงอะคะ
เอ้ามีตัวช่วยดิ
เอา เรามีตัวช่วยมาเรมีค่ะน้ำตบนะคะบำรุงผิวหน้าแค่แบบนี้ค่ะทุกคนอะแจกจ่ายแจกจ่ายค่ะคุณพี่ นี่ค่ะของดีค่ะเราต้องแจกจ่ายกันนะคะแค่ก็คือแค่หยด อันนี้อันนี้แบมแต่งหน้าแล้วเนาะเราจะสาธิตให้ดูก็คือหลังจากล้างหน้าเสร็จนะคะทางเช้าแล้วก็เย็นนะคะให้หยดลงแบบนี้นะคะ นี่ นี่บอกเลยว่าหอมมาก นี่แล้วก็แบบนี้แล้วก็แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้ ตอแหล แบบเนี้ยค่ะ แล้วมันก็แบบ
ขี้เหร่เหมือนเดิม
เอาให้
แต่หน้าใสขึ้น
อ่า
อ่า
หน้าใสขึ้นพระอาทิตย์กับพระจันทร์ที่ว่าสว่างแล้วนะคะ หน้าแบมสว่างกว่าอีกค่ะ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ใช้สำหรับทำอะไรคะพี่ฝน
บำรุงผิวหน้า
อืมผิวหน้าได้หน้ากระจ่างใส
อ่าถ้าเรา
ก็คือลงน้ำตบเสร็จปุ๊บแล้วก็ลงครีมตัวนี้ได้
ตัวนี้
ใช่ค่ะครีมตัวนี้ค่ะ
เลย
ใช้คู่กันนะคะ รับรองว่าหน้าใสปิ๊งแน่นอนค่ะ แนะนำค่ะมาเรมีนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราทิ้งรายละเอียดไว้นะคะ ให้ติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ รับรองว่า อี พี หน้านะคะพวกเราอ่ะจะหน้าใสยิ่งกว่าพระจันทร์อีกค่ะ
เออ
มาเล่มี ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ตอบโจทย์ทุกสภาพผิว
สำหรับใครนะคะที่อยากให้เราเล่นเกมยังไงเนี่ยระหว่าง
หรือใครมีเสนออะไร
ใช่
เสนอเกมเข้ามาได้
เกมอะไรก็มาได้
ใช่ในช่วงพักเที่ยงเวลาแบบ เบื่อ เบื่อเออใช่เบื่อจากการทำงานอะไรแก้ง่วง
free time free time แก้ง่วงแก้ง่วง
แกงแกเหงา
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ก็แนะนำมาได้
แล้วก็แกงด้วย
แก้เลยนะ
แกด้วย
แก ค่ะฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะคะสำหรับรายการ MissionEP ค่ะทางช่อง YouTube Madame Channel ค่ะ แล้วก็ Facebook MadameMount นะคะ แล้วก็ฝาก ไอ จี MadameMount อีกด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากมาเล่มีด้วยค่ะ ยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บาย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 
บาย
บาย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 
บาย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  บายไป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 เลย
ปิด